นี่ศาสนาตัวจริงของกายมนุษย์เป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นพระอรหันต์ขึ้นก็ต้องไปกรวดของตัว เข้านิพพานแล้วต้องไปกรวดของตัว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นแล้วเข้านิพพานก็ต้องไปกรวดกายของตัวอย่างนี้แหละว่าที่สุดอยู่ที่ไหนต้องไปก็ต้องไปที่สุดให้ได้ไปบอกที่สุดให้ได้ มีความจริงเป็นอย่างนี้เมื่อรู้จักความจริงอย่างนี้แล้วแล้วก็ อย่าไหลเล่ออย่าเลอะเทอะ ที่อื่นไม่ใช่ของตัว ให้เอาใจจดจี้อยู่ในของตัวแล้วจะถอยกลับ ให้เข้าไปถึงกายที่สุดให้ได้กายที่สุดของตัวอยู่ที่ไหน เมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วที่ตัวก็รักษาตัวได้ ไม่มีใครมาเป็นอิสระไม่มีใครมาบังคับบัญชา ถ้ายังเราทำไมยังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้วเราก็อย่าหมายเลย เขาจะต้องบังคับบัญชาแก่ท่าเดียวเท่านั้นเขาจะต้องเป็นบ่าวเป็นทาสเขาเวลานี้พญามารเขาบังคับให้เป็นบ่าวเป็นทาสให้ทำอะไรทำได้ ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันกันได้ บังคับได้อย่างนี้นะให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขาให้เลวตามต่ำช้า ให้เป็นคนจนอนาถา ติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องกินเครื่องใช้ไม่ขัดเครื่องกินเครื่องใช้ขาดตกบกพร่อง เครื่องกินเครื่องใช้มากมีมูลมองไม่ใช่เลือดสอยก็มีทำได้ไม้ก็ทำได้บังคับได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เพราะตัวไม่เป็นอิสระในตัวเพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัว นี่มนุษย์โง่ขนาดนี้เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่มนุษย์โง่เท่านั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านก็ไปยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกันเอาใครไปยังไม่ได้ถึงที่สุดก็ยังไม่ฉลาดเต็มที่ ต่อเมื่อใดไปถึงที่สุดกายของตัวไม่มีสุดต่อไปแล้วนั่นฉลาดเต็มที่แล้ว ตัวของตัวเองเป็นที่พึ่งกับตัวเองได้แล้ว นี่เป็นข้อสำคัญอย่างนี้นะนี่เจอพุทธศาสนานี่เป้าหมายใดๆอย่าไปทำแง่อื่นอย่าไปหลงเล่ออย่าไปหลงเลอะเทอะไหลเล่อเอาต่างว่ามีครอบครัวแล้วแล้วได้อะไรบ้างลูกคนหนึ่งแล้วได้เอามาทำไมล่ะเอามาเลี้ยงได้สิบคนเอา เอาไปเลี้ยงก็ยังไงก็เลี้ยงไปผลโอ้แล้วก็ได้สิบคนนั่นนะเอาได้ห้าสิบคนเอาเอาเลยสิคนนี้ ลบเปะปะเลยสิเอาอยากได้ลูกยังไงล่ะ ไม่จริงเหลวโกงตัวเอง โกงตัวเองพาให้เลอะเลือนทำไมไม่เข้าไปค้นกายของตัวให้ถึงที่สุดไม่ให้กลัวตัวถึงที่สุดเป็นมนุษย์กับเขาทันที เพราะเชื่อ กิเลสเหลวไหลเหล่านี้แหละพาให้เลอะเลือน จะครองเรือนไปสักกี่ร้อยปีก็ครองไปเถิดงานเรื่องของคนอื่นเขาทางนั้น เรื่องของพญามารทางนั้นไม่ใช่เรื่องของตัวไม่ใช่งานของตัว ไปทำงานให้พญามารก็ทั้งวันทั้งคืนเอาเรื่องอะไรไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะไม่รู้อิโหนอิเหน เกิดมาพบยังไงก็ไปอย่างนั้น เพราะไม่ได้ฟังธรรมพระเจ้าพระอรหันต์ ไม่ได้ฝึกใจทำในธรรมพระเจ้าพระอรหันต์ ไม่ได้ฟังธรรมของสัตบุรุษไม่ได้ฝึกฝนใจของสัตบุรุษความเห็นก็ผิรุธเหลวไหลไปดังนี้ เมื่อรู้จักหลักอันนี้แล้วนี่แหละเป็นความจริงทางพุทธศาสนาตัวจริงทีเดียว นี่เป็นข้อที่ลึกซึ้ง ให้หนึ่งไว้ในใจว่าต่อจากนี้ไป เราจะต้องเข้าถึงที่สุดเข้าไปในกายที่สุดของเราได้เป็นกายๆเข้าไป เมื่อเป็นกายๆเข้าไปแล้วถ้าว่าทำเป็นแล้วไม่จะเดินท่านี้นะ เดินในไส้ทั้งนั้น เดินในไส้ทั้งนั้นใส่เห็นใส่จำใส่คิดใส่รู้ ในกำเนิดของดวงธรรมที่ทำให้เป็นสุริยาสุริยเสาชุดจันทร์ตอนลงพืช เดินไส้ทั้งนั้นเดินไส้ไม่ใช่เดินท่าอื่นเดินในเดินในกลางดวงปฐมมรรค มรรคจิตมรรคปัญญา เดินเดินเดินไปในกลางเดินในกลางดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติยาสัตนะสัตนะนั่นเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เดินไปในไส้ไม่ใช่เดินไปในไส้เพียงเท่านั้น ในกลางว่างของดวงของดวงธรรมานุปัสสนาสถานดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติยาสัตนะว่างในว่างเข้าไป ไม่เห็นว่างเหตุใดเหตุดังเหตุนับเหตุหายเหตุศูนย์เหตุสิ้นเชื่อมันเหตุเศษเราเรียกเป็นอยู่ภาษารสชาติไอ้แก้แก้กรดหนักเข้าไป เหตุสุดในแก้เหตุสุดเหตุหมดในแก้กรดหนักเข้าไปอีกไม่มีถอยกลับ นับอสงไขยไม่ถ้วน นับไม่ได้จุปรมีไม่ถ้วนไม่มีถอยกลับ เดินเข้าไปอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ไม่ใช่เดินโดเลเหลวไหลนะที่เรากราบเราไหว้เรานับถือนะ ท่านวิเศษวิโสอย่างนี้ นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้ๆนี่แหละเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกแท้ๆท่านเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจึงเอาเป็นตำรับตำราได้ เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอย่าเข้าใจว่าได้ฟังง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกานะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือ ไม่เคยได้ฟังได้ฟังจำเอาไว้ทำให้เป็นเหมือนอย่างแสดงนี้ทุกสิ่งทุกประการ ไปเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาธิบายพอสมควรในเวลา เอเตนะสัจวัตเทได้อำนาจความสัตย์ที่จะอ้างตามมาปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้เสธาโสธีพระวันตุเต ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายบรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกนา อาตมภาพชี้แจงแสดงมาพอสมควรในเวลาสมมติยุติท่านมิกถาโดยอัตนิยมความเพียงเท่านี้เอวังก็อีประการนี้
อันธมยังสาธุการังพนามะเส